สวัสดีครับ
After five years on the East Coast,
ยินดีต้อนรับ เข้าสู่รายการ GHM Gamer นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นอ่า GTA San นะครับ อ๋อ ตอนแรกๆ ผมเคลียร์ไปแล้วใช่ไหมครับ channel ผมอะตอนนี้ผมก็แบบผมรู้เลยว่าทำไมเล่น GTA San แล้วทำไมมันแหลกๆ แบบวิทยุไม่มีเสียง แบบเสียงคนก็ไม่มีพูดกันแบบอื้ออื้ออึงอึงอย่างเงี้ยครับ
Hey, yo, thanks, dude.
มันเป็น เกมที่เออมันเป็นเกมอะไรนะ
Grove Street mama suck my dick.
GTA San อะเขาย่อให้มันเล็กลง ใช่เขาย่อให้มันเล็กลงแบบเหลือแค่สองจิกอะครับตัวตัวเกมจริงๆมันสี่จิกนู่น มันเยอะตัวเกมจริงๆอะแบบเขาก็เลยแบบทำให้เหลือเล็กลงไฟล์เกมมันใหญ่ ให้มันโหลดง่ายแบบเล่นออนไลน์กันรวดเร็วใช่ไหมครับแต่นี้ผมรู้เลยแบบลิฟต์ครับ มันจะตัดอะแบบตัดออกไม่หมดเลยอะแบบแหลกมาก ไปที่ไหนก็แหลกมาก คราวนี้ผมได้รู้ถึงซึ้งถึงของแท้ครับผมก็เลยซื้อเกมแผ่นแผ่นเกมใหม่มา ไม่ได้ซื้อหรอกครับไปขอเพื่อนมาครับนั่นแหละครับ มันก็ไม่ไม่แหลกครับ ไม่แหลกเลยแต่อัดเกมอะไรก็ไม่แหลกเลยครับ
Grove Street,
ผมก็จะมาเล่นแบบ
home. At least it was before I fucked everything up.
ไม่ลง mod เล่นแบบเคลียร์ภารกิจแบบไม่ใส่สูตรเลยครับ โอเคครับ ไปชมมาเลย โอ้บีมเอ็กทิ้งไหมครับ ไม่ต้องการครับ ลงครับ โอเคปะเข้าบ้านกันเตอะโอเค ภารกิจแรกนะครับ จี จี เอ้ย ซี เจ นะครับ หรือ
You wanna drive?
คลาเจสันเนี่ยเขามาตามเขากลับบ้านเกิดเพราะแม่เขาเสียนี่เขามางานศพแม่ เขา
I miss you these five years, man.
แล้วเขาก็เจอ เพื่อนๆของเขาครับ
They're gonna be real happy to see you.
ตอนแรกก็ไม่มีอะไรมากมาย ไปดูศพแม่ ไปไหว้แม่กันครับ โอเค แล้วทีนี้ทีนี้ก็มีพวกพวกแก๊งเบาเบาอะไรสักอย่าง สีม่วงเสื้อสีม่วงครับ มาไล่ยิงรถเราเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ดูดีๆครับ จะมาโดยไม่รู้ตัวครับ
Ballers! Drive by!
ปัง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 
Incoming!
Oh, motherfuck my car!
ปุ้ม เหลือเชื่อครับ
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy round here.
ยิงแค่นี้รถ ระเบิด เลย
Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that.
โอเคแค่ นี้
Follow my lead.
ประมาณนี้มันก็จะไล่ตามเราครับ โอเค ให้ตามเพื่อนไปครับ ตอนแรกเราก็ปล่อยให้มันไล่ไปก่อนนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรมัน มาก
Takes you back some, huh, C J? Yeah.
ภารกิจแรกไม่มีอะไรเยอะ
Things has changed around here.
ง่ายๆกากๆครับ
C J, watch your back round here, man.
แล้วขี่นำไปก่อนก็ได้ครับ เพราะเพราะมันจะมาเร็วกว่าครับ ขี่นำไปเล็กน้อยครับ โอเค โอเค เฮ้ยเชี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 ย
How I get so bad? I thought this was family turf.
อ้าย สัตว์เอ้ยเย้ย
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
เบรกแบบดิจิตอล โอ้ยใช่ไหมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวมันนะไม่ต้องกลัวมันเดี๋ยวขี่แบบใจเย็นนะครับ ใจเย็นไปครับ ใจเย็นนะใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นขี่แบบใจเย็นนะใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นในเพื่อนยะโอเคครับ คราวนี้ก็เพื่อนคนนี้ก็จะอะไรนะครับคนนี้นะครับ สวิตครับ สวิตเราก็จะมาเป็นตัวล่อให้ไปนะครับ ให้ล่อให้รถคันแดงเนี่ยไปครับ เราก็รออยู่เนี่ยครับ
Shit, a Ballas car's onto us. Split up.
Keep up, motherfucker.
ไปครับ เราก็ตามไรเดอร์ไปครับ ไรเดอร์กับบิ๊กสโมกครับ ชื่อที่เฮี้ยมากแต่ละคนนะครับ
You just a liability, C J.
โอเค ไปไปไป
Why you bother coming back?
ไปไป
Straight back into the game, right, dog?
มันว่าอะไรวะมันไม่มีใครตามมาแล้ว มันล่อไปนู่นแล้วโอ้นี่ก็บ้าจังเลยกู
Was it this bad before you left? East Coast got you all thinned out, home.
เฮ้ยเร็วๆขี่มาดิเฮ้ยกูรอพวกมึงอยู่เนี่ยทางไหนต่อวะเร็วๆดิกูไม่รู้ทางนำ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 มันตามมาแล้วเฮียเร็วๆโอ้ยเฮียชนเร็วๆรีบไปไอสัตว์เอ้ยรีบไปดิ
Look out!
มาเปล่าวะมันยังไม่มามันยังไม่มาใจเย็นได้ครับขี่ไปแบบสบายสบายครับสบายสบายขี่แบบสบายสบายครับสบายครับสบายตามมาเปล่าวะเฮียมันตามมาแล้วเฮียตามมาแล้วมันตามมาแล้วเร็วเร็วเร็วไปดิที่มันพุ่งลงมาเลยสัตว์มึงไม่เห็นไหมเนี่ยมันแม็กทิกมาเลยเว้ยนำไปก่อนครับนำไปก่อนครับโอ้โหชนไหมเออมึงนี่โง่แท้กาแฟไทยหลบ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 
Nah, dropping pump.
หลบหลบหลบขี่วนนะขี่วนเพื่อเป็นการดิแบบดิจิตอลครับเร็วดีเลยเด้อไอ้เหี้ยแม่งเต่าอ่ะ
Come on, C J. You can't keep up with the fat man.
เร็ว เร็วเร็ว
Move it, C J. You embarrassing us, nigga.
กู move แล้วไอ้เหี้ย move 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 ไอ้เหี้ยมึงมึงเห็นข้างหลังมึงไหมน่ะไอ้เหี้ยมึงช้ามึงเห็นกู move ไหมเนี่ยมึงเห็นกู movement ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเออไม่ตามมาแล้วครับแล้วก็ถึงจุดหมายของเราโดยสันติภาพนะครับโหเบรกแบบดิจิตอลเลยครับโอชนชนโอชนชนโอ เค
I got with them motherfuckers, though.
ภารกิจแรกก็จบไปด้วย ดีนะครับ
Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
และนี่ก็กลับมาแบบ
So when you leaving, Carl?
สบายๆครับ
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
ฮ่าฮ่า
Ah, man, I won't let you down. I
โอเคครับภารกิจแรกก็เสร็จสมบูรณ์ไปเรียบร้อยครับแล้วก็มาเล่นภารกิจที่สองหรือเปล่าวะภารกิจสองอะไรเฮ้ยมันทำให้เขาเขาถุยครับให้เขาไปในบ้านก่อนโอเคโอ้โหบ้านสวยนะครับเนี่ยโอ้โหพื้นมันวาวนี่แม่เขาขัดให้หรือเปล่าเนี่ยวิญญาณแม่ของซีเจนะครับโอเคแล้วก็ไปกันครับอย่าเพิ่ง save ครับภารกิจต่อไปเลยครับหาเรเดอร์ครับ โย
You got heart, huh?
Come on, Carl, relax.
ลืมเอ้ยโทรศัพท์เข้าครับ
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's
สวิตครับสวิตภารกิจครับโอเคแล้วก็มาเอาปืนตรงนี้ครับนี่คือนี่คือจุดเล็ดเล่นลับนะครับเล่นลับถุยเนี่ยปืนครับมีปืนแล้วครับปืนแรกครับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับเดี๋ยวมาขึ้นตรงนี้ดูครับชึบชึบชึบอ๋อตรงนี้ก็มี ที อี ซี เก้า ที่เก้านะครับ ที่เก้ากับ ยู ซี ตรงนู้นนะครับ ยู ซี ยู ซี หรือเปล่าวะเขาเรียกว่า ยู ซี เปล่าวะ ยู แซด ไอ ยู ซี ตรงนี้มี ยู ซี หนึ่งอันนะครับโอเค ยู ซี ครับ ยู ซี ไม่แรงครับต้องที่เก้าแรงกว่านะครับเดี๋ยวไปเอาชุดเกาะตรงนี้นะครับใต้สะพานตรงนี้นะครับตรงนี้ของ drop เยอะครับโอ้เหนื่อยแล้วครับ ซี เจ เหนื่อยง่ายนะครับ โอเคเอาเสื้อเกราะมาครับ ได้แล้วครับเสื้อเกราะ เออนะ เดี๋ยวพี่รีบรีบวิ่งดิซีเจภารกิจรอยังอยู่นะเว้ย เพื่อกอบกู้เอกราชของคนตัวดำนะเว้ยเร็วๆดิเฮียมึงรู้ไหม ยุคมึงอ่ะ คนตัวดำเขายังไม่นั้นเลยไม่เป็นประธานาธิบดีเลยมึงเนี่ย เร็วๆเร็วๆเร็ว โอเคครับมาถึงครับแล้วก็โดดใส่ บี เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งทีครับโดดใส่ขยะหนึ่งทีครับ แล้วก็ไปโดดไปตุ๋ยหัวนี่หนึ่งทีครับ
Thanks, homie.
ล้อเล่นนะไปเลยไปไม่ต้อง รู้มากครับโอเค โอเคครับ มันให้เราทำอะไรวะ วันนี้ก็มาหาอ๋อมันให้เราไปลอง
Hey, man, what you want? Hey,
ของครับ
show me how they drive on the East Coast, homie.
ลองของ ร้านพิซซ่านะครับจำได้จำได้ โอ้เพลงมันเพลงมันนะเพลงมัน
Hey, old Reese still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. No way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I get cut up.
โอ้ยดิบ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 
Whatever. You got five minutes? I be cutting you like a D J. So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
ว้าว
Why?
My family, the homies is here.
โอเคลงครับ
We were always here, fool.
ลงครับมันให้เราไปเปลี่ยนทรงผมใหม่นะครับตอนนี้มีอยู่สามร้อยนะครับ
Sit down, son.
เอาทรงอะไรดีวะ
Guess you want some newfangled style.
ทรงแปดสิบบาทดีกว่าครับมันถูกๆครับแปดสิบบาทถูกดี โอ้ลุงมีหนวด เท่เลย
I think Beverly would have approved.
รอรอครับรอรอรอ โอเคกด F ออกไปครับ
Tell Big Smoke he needs a cut.
โอเค
Shit. I told you he was crazy.
ทรงผมแม่งเกรียน
Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit.
For for the ฮือและ for the ฮือ for the ฮือ
You looking too skinny, C J. I wanna get us something to eat.
โอ้ยนะ ครับ
I'm gonna finish this.
เมื่อไหร่มันจะพูด เสร็จวะ
Then I'm gonna take care of business.
จะได้เซฟเรียบๆเรียบๆไปครับโอเคครับ มันให้เราไปร้านพิซซ่าไปหม่ำหาอะไรกินนะครับ มันอีทอีทอะไรสักอย่างนะครับ อ๋อมันจะกินแล้วอ้วนนะครับไปครับ เพราะผมอ้วนได้นะครับมาร้านพิซซ่ากันเถอะ ไปหม่ำอะไรพิซซ่าสอบพิซซ่าสอบ
You want a pizza or what?
โอเคพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า อืมต้องกินแบบแพงๆครับสิบบาทครับ
Nice and cheesy does it.
สองบาท
We're out of napkins.
สิบบาทไม่ได้นะครับโอเคกดกด enter ไปครับ โอเคเพื่อนเราก็ทำการปล้น <laughs> แล้วก็หนีครับ
This pizza parlor's no pushover.
เพราะลูกเพราะเพราะเพราะเป็นลูกซองครับเราไม่อยู่ครับลูกซองครับ
What you waiting for, fool?
เชียอะไรมึงเอ อ
Take us back to the Grove, motherfucker.
เฮ้ยลูกซองต้องลงไปเอาครับไม่ได้ครับ เขาช่วยเราไว้ครับ ช่วยเราไว้ครับแล้วก็ไปเอาลูกซองนะครับ ขึ้นรถครับกลับบ้านครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ
Yeah, so let's go straight to the motherfucking source and see what we can find. Crooked ass cops that be getting niggas a gang of time. And now they wanna make a deal with me. Scoop me up and put me on their team and chill with me. And make my pockets bigger. They wanna meet with me tonight at seven o'clock.
So what's up, nigga?
What you wanna do?
เอ๊ะฮะ
What you wanna do?
I got the gauge, a Uzi in my motherfucking
โอเคครับเฮียมึง ไปทำอะไรมาเนี่ย
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too.
ฉี่ถุง ถุงน่องยังไม่เอาออกจากหัวเลยครับ
Later, homie.
Lady Home ด้วย โอเคครับ ภารกิจเสร็จแล้วครับ โอเค part แรกก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ติดตาม part สองได้